ข้างบนขึ้นมา
ตัวนะ อยู่ข้างล่างวิ่งกันมันเลย โอ้ย ตัวนกจะมา
ว่า
ตัวนกตัวนกตัวนก ข้างล่างเพียบเลย
ยังไม่เปิดประตูอ่ะ
มันตีกระจกยัง
ยังยังแต่ว่าอยู่ข้างล่าง ตายตายหนึ่ง เฮียรูดแป๊บเดียวอ่ะแค่สี่เฮีย
เปิดเซฟรอเลย
พี่บอกน้องอยู่มาตา
ไม่น่าขึ้นมาละเดี๋ยวส่ง
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นยังอยู่ในโรงรถนะ
เหลืองว่ะเหลืองเฮดโฟน่าเซ็ตใหญ่แน่เลย
เหลืองบวกกันอะ
ข้างผมเลย
เฮียแค่สี่
ได้เปิดแล้วแบงค์ ได้เปิดได้เลยเดี๋ยวเหลืองมานะ น้องบอกมันต้องมาแน่
เพื่อนปืนอะไรกันบ้างอะ
หน้ากากกูแตกว่ะ เฮ้ยเฮียยิงกันแล้วว่ะ
ยัง ยัง
เฮ้ยเฮียแม่งบอดไอ้เฮียเอ้ย
โอ้ยโซฟาเซตหก
ฮะ
โซฟาเซตหกโซฟาเซตหก โซฟาเซตหก หัวดำนะหัวดำนะ กอหกด้วยกอลีกอะ กอลีกใหญ่
โอ้หน้ากากแตกก็เล่นยากว่ะกูอ่ะ
ลงเชื่อมแล้ว
มันอยู่โซฟาอยู่ปะ
ตอนแรกมันอยู่โซฟานะแต่ตอนนี้ไม่มั่นใจ แต่ว่าเซตใหญ่ กอเก้าสองหก บวกหกกอหกเอ้ยกอลิกหก กอลิกขวนอ่ะน่าจะเป็นกอแพงที่สุด
โอ้เอออยู่โซฟาเลยเออมันปีนขึ้นมา
นี่ กระสุน
อืมอยากอยากได้สไนอ่ะมันมันแรงอยู่แล้ว
สุดแรงแน่
อ่าต้องเดินไปครับเดินไปแล้วมันจะเหมือนอยู่ขวาปีนขึ้นมาบนกล่องอ่ะผมผมไม่มีอะไรนะเซตเซตกำผมอ่ะคือพร้อมแตกตลอดอ่ะแต่ปืนอ่ะกระสุนห้าแป๊บนึงนะดูทางนี้ก่อน
ยากนะ
กระจกแตกเลยเหี้ยมองไม่เห็นเลย
งั้นงั้นเข้าไปสับอ่ะ
ไปก่อนเดี๋ยวไปนึงไปนึงกูขอเก็บ
แต่ กระสุนมันแรงมากเลยอะแบบแป๊บเดียวหายอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยไปนึงไปนึง ใจเย็นไปไปนึง
ได้ไหม กูว่าเชื่อมาแล้วแน่เลยไป แล้วกูก็ลืมเก็บอันนี้นี่ เฮ้ย มาละ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
อืมหน้ากูเลยแบงค์
ตรงไหนหมายถึงตรงไหนหน้ามึงตรงไหน
หน้ากูหน้ากูหน้ากูลิฟ โซฟา
รีบมาแล้ว